ก็เป็นไปด้วยดีนะครับจาก จาก week ที่แล้วแล้วเรากลับมาได้ทำ Recovery ฟื้นฟูร่างกายนักกีฬาที่บางคนที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็บางคนที่เจ็บป่วยก็รักษานะร่างกายตอนนี้ก็ เมื่อวานนี้สุดท้ายที่เราฝึกซ้อมก็ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะการบาดเจ็บไม่ได้มีมากมายนะครับเราโฟกัสในในช่วง ห้าหก วันที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการเสิร์ฟรับเสิร์ฟเราก็มีความเข้มข้นจากทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากหลังจากที่เราดูสถิติการเล่นแล้วเนี่ยนอกจากเขาจะไม่เสียเซตให้ใครแล้วเนี่ย การเล่นของทีมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่น่าน่าชื่นชมแล้วก็น่าศึกษานะครับเพราะว่าเขามีรูปร่างใกล้เคียงกับเราผู้เล่นใหม่ๆของทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากก็ชื่นชมด้วยนะครับไม่ง่ายครับที่เราจะเล่นกับทีมญี่ปุ่นที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้ในแต่ละแต้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากเราแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราได้โอกาสในการที่เราจะเล่นได้แข่งขันกับทีม ชั้นนำทีมดีๆของโลกอย่างทีมญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยของ VNL ไม่ได้เสียเซตให้ใครเลย ในส่วนของ game plan ที่จะเล่นกับอิตาลีเราก็วางแผนไว้แล้วนะครับว่า ทีมอิตาลีเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้างในการในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับเราคงอาจจะต้องบริหารตัวผู้เล่นอย่างดีที่สุดแล้วก็พยายามที่จะให้นักกีฬาของเราเนี่ยได้แสดงศักยภาพที่ดีที่สุดก็อิตาลีก็เป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลกนะครับเราก็ทราบดีอยู่แล้วแล้วก็ นักกีฬาทุกคนของทีมอิตาลีเนี่ยก็ มีขีดความสามารถที่สูงมากนะครับซึ่งก็เป็นโชคดีของเราที่เราได้แข่งกับทีมของเขาในในปีนี้นะครับคิดว่าในสองแมตช์แรกเนี่ยในการเรียนรู้ที่จะเอาแต่ละแต้มหรือจะการพยายามที่เอาชนะในแต่ละเซตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับทีมเรามากนะครับเราก็จะพยายามให้นักกีฬาของเราเนี่ย ทำให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่นะครับในส่วนของทีมเช็กแล้วก็ ทีมบัลแกเรียเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการแข่งขัน week ที่ผ่านมานะครับเขาได้ แสดงศักยภาพในการแข่งขันได้ดีมากนะครับในตำแหน่งผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะ Key Player เขามา มีการรุกที่รุนแรงมากแล้วก็การเสิร์ฟแล้วก็การสกัดกั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากก็ ก็เป็นทีมสไตล์ยุโรปนะครับซึ่งใน character แล้วก็สไตล์การเล่นของของยุโรปเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันนิดนึงคือสองทีมเนี่ย มีการเล่นที่เร็วขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ speed บอลเนี่ย ค่อนข้างจะดีซึ่งเดี๋ยวเราคงไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นยังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เตรียมฝึกซ้อมที่จะ แข่งขันกับทุกทีมแล้วนะครับแล้วก็ โดยภาพรวมทั้งหมดนักกีฬาทุกคนมีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมแล้วก็กรรมการบริหารสมาคมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนภารกิจของของเรามาโดยตลอด